มีรูปอื่นให้ดูอีกผมมีรูปอื่นให้ดูอีกก็นึงนะ
น้ำตากูจะไหลช่วยกูได้เยอะมาก
เออ อ่ะอ่ะรูปแรก ปั๊บเข้าให้ รูปที่สองปั๊บเข้าให้รูปที่สามปั๊บเข้าให้รูปที่สี่
อ๋อ
ห้า หก โอเคมาพี่ดูจากรูปนี้เหล่านี้ <coughs> ได้ไหมพี่
อืม
แล้วเดี๋ยวพี่ลองคุยกับน้องผม <coughs> ไอ้นะ นุกอะไรวะนุกแฟนนี่อย่าอย่าหวงห่วงบ้าเลยน้องกูไอ้สัส
อ่าอ่า มันนอนยังวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันนอนยังผมต้องลองดู ลองดูนะ เบอร์มันอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนชื่อนุกโคตรเยอะเลย อ่ะ มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงถูกเบอร์มาเนี่ย
ถูกพี่ถูกถูกถูกอันนึงนะ
มีเมมนุกอยู่ประมาณห้าสิบอันน่ะ
พี่ก็เวอร์ไปห้าสิบอันแหม อ่ะลอง <coughs> แต่ต้องเสียงพี่นะเพราะเสียงผมมันมันเคยโดนมาสองรอบแล้ว
โอเค โอเคโอเคโอเค
อ๋อ เอาแล้ว
เอาแล้วเว้ย
ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง
จานไก่อย่าขำด้วยต้องต้องอย่าหยุดขำ
เออกูไม่กูไม่ได้ฟังแล้วกูไม่ได้ฟังเสียงละ ผมทำไม่ได้หรอก แกล้งคนอื่นทำไม่ได้หรอก
ผมว่านะมัน
ถ้าช่วยถ้าช่วยคนอื่นอะทำได้
ผม
สวัสดีครับ อ่าสนุกหรือเปล่าครับผม สนุกหรือเปล่าครับ อ่านอนยังครับผม
ยังค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีผมได้เบอร์มาอยากคุยด้วยขอคุยด้วยได้ไหมครับผม
นี่ใครคะเนี่ย
อ๋ออยากรู้เลยว่าผมเป็นใครพวกผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวผมเองเป็นใครครับผม
แล้วเอาเบอร์มาจากไหนคะ
อ๋อมีคนให้ผมมาครับผมพอดีผมจับฉลากได้ครับ
ใครคะ อ๋อโอเคค่ะ
ครับผมขอคุยด้วยนิดนึงได้ไหมนะ
ค่ะ
อ่านะคุยได้นะสรุปคุยได้นะ
ค่ะ
นอนยังครับนอนยังครับนอนยังครับ
ยังค่ะ
อ่าแล้วทำอะไรไม่หลับไม่นอนนะครับผม มันตีสองครึ่งตีสองสี่สิบห้าแล้วนะ
อ๋อโตแล้วค่ะนอนเมื่อไหร่ก็ได้
อืมรู้ไหมเนี่ย
โตแล้วค่ะนอนเมื่อไหร่ก็ได้
รู้ไหมเนี่ยเป็นห่วงเนี่ยเนี่ยตีสองสี่ห้าที่โทรมาเนี่ยเรื่องเรื่องเป็นห่วงเลย
นี่ใครเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าผมยังไม่
จัดรายการปะเนี่ย
ผมยังไม่รู้เลยว่าผมเป็นใคร
จัดรายการปะเนี่ย
ถ้ารู้ว่าผม ถ้ารู้ว่าผมเป็นใครบอกผมด้วย
อ๋ออันนี้นี่ใช่ลูกลูกลุงติ๊กป่ะคะ
ฮะอะไรนะ
นี่ใช่ลูกลุงติ๊กป่ะคะ
อะอะไรคือติ๊กครับผมติ๊กเจษฎาพรผลดีครับผม
เดี๋ยว
ไม่ใช่นะครับ
นี่ แล้วแล้วทำไมใช้เบอร์สกายโทรมา
ถึงหน้าผมจะ ถึงหน้าผมจะระบายคลายเคืองเอ้ยอะเบอร์สกายอะไรไม่เบอร์สกายอะไรเบอร์สกายสกายคืออะไรผมไม่รู้จักอ่ะ ผมเล่นล่าสุดก็เป็นพวกเพิร์ดอ่ะรู้จักเพิร์ดไหมครับ
เกิดไม่ทันนะคะ
อ๋อเพิร์ดมันเหมือนเป็นเป็นโปรแกรมแบบว่าเป็นโปรแกรมแบบคุยกันอ่ะ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่อันนี้คือไม่ได้ถามค่ะ
อ๋อโอเค เสือกเองอ่ะโอเคขอโทษครับผมผิดเองแหละนะ
โอเคค่ะ
อืม
อ่าก็จำไว้เป็นบทเรียน
อ่าครับครับผมครับแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
เออ เดี๋ยวนะสรุปคือมีอะไร
ไม่มีก็บอกแล้วว่าอยากคุยเฉย
นี่คือจัดรายการใช่ไหม
ๆไม่ได้จัดรายการอะไรครับ
ถ้าถามว่าชื่ออะไรบอกชื่อกรณ์
อ้าว จ้าจ้า
โอเคนะ
โอเคเดี๋ยวเปิด
เมื่อเมื่อกี้ที่ถามเมื่อกี้ที่ถามว่าชื่ออะไรอ่ะเราชื่อกรณ์บอกเลย
Talk Talk แป๊บ
อ่ะเมื่อกี้อาสรุปเลยแล้วกันง่ายๆนะ เมื่อกี้ที่ถามใช่ไหมว่าเราชื่ออะไรเราเป็นใครใช่ไหมล่ะ เฉลยเลยก็ได้เราชื่อกรณ์
ค่ะ โอเค ก่อนดีเจใช่ปะ
อืม กรณ์กรณ์ตอนเหนียวอ่ะไม่รู้จักเหรอ
เออ
โห หลังเขาหนัง
ดีเจปะใช่ดีเจปะ
ดีเจอะไร เราชื่อกรณ์ กรวัดใหญ่อ่ะรู้จักไหมกรวัดใหญ่อ่ะ
ไม่รู้จักค่ะ
อ้าวโอ้ผมออกจะโด่งดังลองไปแถววัดใหญ่นะถามหาผมในกรเนี่ยรู้หมดนะ
ชัวร์ชัวร์จัดรายการชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
จัดรายการอะไรไม่ได้จัดรายการรายการอะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อาจา อู้อาจารย์อาจารย์อาจารย์
น้องเป็นอะไรกับลิงอุรังอุตังหรือเปล่าครับผม ทำไมน้องดูคึกจัง
เอากดเอฟเฟกต์ด้วยค่ะ
อะ
ไม่นะเดี๋ยวนะ นี่ตีสามแล้วไหมเมื่อกี้
อ่าตอนนี้ตีสองสี่สี่ครับผมนะ
อ่าค่ะ
ยังไม่ตีสามครับยังไม่ตีสามนะอย่ามั่วไว้เรื่องเวลานะครับ
โอเคขอโทษขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะ
คือผมเป็นคนที่ค่อนข้างเป๊ะไงแล้วแบบบางครั้งกันที่แบบพูดอะไรข้อมูลอะไรผิดๆมาเงี้ยนะผมก็จะไม่ชอบนะครับผมนะผมจะถึงขั้นโกรธได้นะครับนะ
โอเคค่ะ
ครับ และสรุปนี้ยังไม่ตอบผมเลยว่าทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็กำลังกลับห้องค่ะ
เอาไปไหนมา
ไปหาเพื่อนมา
เอาไปไหมอ่ะ
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยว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 
คนมีเพื่อนมีฝูง
เดี๋ยวเดี๋ยวคำถามแรกเนี่ยแหละที่กำลังจะถามมีเพื่อนด้วยเหรอ
โอ้โหเยอะ คนไทยทั้งประเทศนี่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เพื่อนหนูทั้งนั้นแหละค่ะ
ไม่ที่ผมถามเนี่ยผมไม่มีเพื่อนไงผมอยากรู้ว่าการมีเพื่อนมันเป็นยังไงไง
ยากหน่อยค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คือหนึ่งคือต้องไม่โทรหาเพื่อนตอนใกล้ๆตีสาม
เฮ้ยเนี่ยมันเป็นเวลาทำการผมพอดีผมเป็นเอาจริงๆเลยนะผมทำงานเนี่ยเป็นยามแถวหน้าวัดใหญ่
โอเค good good good
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเวลาผมเป็นยามเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีพวกสัตว์ประหลาดมา
เฮ้ยที่จัดรายการอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ คือผมอะ ปกติอะงานผมเป็นจะเป็นการสู้กับเอเลี่ยนเว้ยแล้วก็พวกก็อดซิลล่าไดโนเสาร์อะไรพวกเนี้ย เฮ้ยผมต้องไปปราบเหล่าร้ายแล้วว่ะดูจากสภาพแล้วอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่คือนี่คือพวกนัดพบใช่ไหม พวกนัดพบใช่ไหมพี่นัทนี่เอาอีกแล้วนะแกล้งน้องแกล้งนุ่ง
ฮะ นัดพบไหนวะ
โอ้ไม่เนียนค่ะไม่เนียนไม่เนียนเรียกนัดมาคุยเลยดีกว่า
หายตัวหายตัว
ฮัลโหล
ฮัลโหลนุก
ฮัลโหล
ฮัลโหลนุก
เออไง
มือถือหายก็พอดีเพิ่งเจอเมื่อกี้คนบ้าคุย <laughs>
กะแล้วไม่ต้องจัดรายการฟังเสียงก็รู้แล้วไหนๆแล้วเบอร์สกาย
เมื่อ เมื่อกี้พี่เบนซ์เมื่อกี้พี่เบนซ์ดีเจในในในสังกัดเดียวกัน
หัดโฟน
แล้วก็
เออพอจะรู้แล้วแหละ
หัดโฟนครั้งแรก หัดโฟนครั้งแรกโฟนไม่เป็นบอกเลย
อันนี้นี่เข้ามาดูอยู่ปะเนี่ยนุก
ไม่ได้ดูแต่ว่าสายเยอะมีสายบอก
อ๋อมีสายบอก
สายอะไรอ่ะ
เนี่ยคน
โอ้รับสายก็รู้แล้วเบอร์สกายมีอยู่คนเดียวแกล้งอยู่นั่นแหละ
พี่กรณ์ฝากถามมา พี่รู้จักจำพี่กรณ์ได้ไหม
ว่าเมื่อไหร่จะจัดรายการ
ใช่ พี่กรณ์ถามว่าเมื่อไหร่จะจัดรายการสักทีรอนานแล้ว
เนี่ย รอรอรอสอบเสร็จก่อนรอสอบเสร็จก่อน
ยู user ก็บอกว่ารักมากเลย
นี่มี user ทักแชทมาบอกว่าพี่สนุกคะจัดรายการเร็วๆเดี๋ยวจะเลิกกด
user
วี ไอ พี นัดแล้วมากด วี ไอ พี สนุกแทน
นั่นไงกูโดนแล้วไง
<laughs> สาระเดี๋ยวแคปให้ดู หลังไมค์
เชื่อ เชื่อเชื่อเชื่ออันนั้นชื่อใครชื่อใครเดี๋ยวมันมันเกรียนเปล่าที่บอกเลิกกด V พี่เนี่ยชื่ออะไร
ไม่รู้ว่าคนในเฟซทักมายังไม่ได้เข้าไปตอบ
วันเวหรือเปล่าใช่อีวันเวหรือเปล่า มัน
ไม่รู
มันร้อ้นตัวหน้าห้องตอนเนี้ย
user นะคะทุกคนนะคะเลิกติดตามกันนะคะมากด วี ไอ พี เรารับรองว่าเด็กกว่าสนุกกว่าน่ารักกว่า
มาจัดรายการก่อนดีกว่าอ่า
อ่าโอเค
ถ้ามาจัดพี่ยอมให้ยุทธพี่ไปหาดูแกได้โอเคมะพี่ยอมโอเคมะ
อ่าได้ได
เฮ้ยแล้วก็แล้วก็แล้วก็อยากพี่อยากจะสรุปนิดนึงนะเว้ยเมื่อกี้พี่โดนใช้ให้ทำนะเว้ยพี่ทำไม่เป็นนะเว้ย
้ได้อยู่ เออละจ๊ะ
เมื่อกี้นี่แบบโฟนไม่เป็นเลยเอาจริงๆ
สนุกครับพี่กรณ์บอก
อืม
โอ้มันไม่เนียนว่ะมันไม่เนียนไม่เนียน
พี่กรณ์สดมาก
พี่กรณ์
ไม่เจตนาจะแกล้งอยู่แล้วเจตนาไม่กะว่าแบบให้อำว่ามันเนียนไม่เนียนเจตนาคือ
อื
อ่า
กะจะเริ่มด้วยการแก
ม
โอเค
ล้งอยู่แล้ว
พี่กรณ์
พี่กรณ์บอกว่าพี่กรณ์โสดมากตอนเนี้ย
อืมก่อนตอนเหนียวอ่ะ
แล้ว
พี่กรณ์ได้ยินชัดนะนุกบอกว่าแล้วไง
เฮ้ย แล้วไง
<laughs>
Sshut jjane นะก่อน นะ
ไอ้นะกูคุย
โอเคแมว
กูคุยกับแมว
อ๋อคุยกับแมวอ่ะโอเคโอเคอ่ะนุกนุกนุกอันนี้อันนี้นี่คือยังไงถึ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 งหอถึงหอยัง
กำลังจะถึงแล้วเข้าซอยแล้ว
โอเคแล้วแล้วช่วงนี้ได้กลับบ้านบ้างเปล่า
ข้างหลังไอ้เป็ดมา
พึ่งโอ้โหกลับเลยละทำงานครับผม
กูไอ้ไก่
โอเคสอบเสร็จเมื่อไหร่สอบเสร็จเมื่อไหร่
ประมาณต้นเดือนหน้านี่แหละ
ต้นเดือนหน้า user ครับ
อย่า
ฟังเป็นพยาน นุกบอกว่าจะมาจัดรายการต้นเดือนหน้านะฮะ
ยู
เดี๋ยวก่อนทำ
user บอกกูเชื่อมึงแล้ว
โอเคโอเคนะโอเคนุกเดี๋ยวนะให้นุกไปพักผ่อนก่อนละกันเดี๋ยวไว้คุยกันนะนุกนะบ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวพี่เล่นหาเลย
โอเคบ๊ายบาย
หาเลย
พี่เบนซ์ บ๊ายบายน้องหน่อยเอาวางไปแล้ว
บ๊ายบายอ้าววางไปแล้ว เอาจริงเมื่อกี้โฟนพอได้ไหมวะกูโฟนครั้งแรกจริงๆนะเนี่ย
ได้อยู่พี่แต่ว่าด้วยความที่มันไม่มีพล็อตเรื่องไงใช่ไหมมัน
โดนแบบต้องโดนไอ้เหี้ยอะไร
อ่าเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจ
เดี๋ยวพี่กรณ์
อยู่ๆเสียงก็อดซิลล่ามาจากไหน
เดี๋ยว
กูถามนิดนึง
พี่กรณ์บอกไม่ได้
ไม่ได้เอากร
พี่กรณ์ก็โฟนไม่ได้
พี่นุกใช่ Love Sick หรือเปล่าใช่ใช่ใช่
เออถ้ากรพูดต้องเชื่อกรแล้วล่ะ ถ้ากรพูดต้องเชื่อกรแล้วล่ะ
งั้นพี่เบนซ์ลองแบบว่าที่มีเนื้อเรื่องไหมลองแบบว่าคือเมื่อกี้เนี้ยผมไม่ได้
เฮ้ยเอาคนอื่นบ้างกูขออาจารย์ไก่บ้างกูขอพักบ้าง
งั้นจานไก่ลองดิจาน
ไม่เอา ยังไม่เอา
ต้องลองแล้วแหละจานไก่ต้องลองแล้วแหละ
แล้วกูกำลังคิดคิดอยู่เสียงก็อดซิลล่ามาเย็ดเข้
อันนี้ไหม จานไก่ เฮ้ย